ตอนที่ 57
พระวรชายาไปไหนแล้ว เจ้าส่งคนไปกับนางไหม มิได้ส่งคนไปกับนางขอรับ แอบตามไปล่ะ ท่านไม่ได้พูดถึง ข้าเลยไม่ได้ส่งคนไป ข้าน้อยคิดว่าท่านวางใจพระราชทายา วางใจ เจ้าเคยเห็นข้าวางใจกับใครไหม ครับ ข้าน้อยเข้าใจแล้ว ถอดเสื้อซะ ข้าทายาให้เจ้าเอง เจ้าจะถอดเองหรือให้ข้าถอด ข้าถอดเอง นางยังไม่อายเลย ข้าเป็นชายแท้ๆ จะตื่นเต้นอะไร ทำไมเจ้าช่วยข้า เป็นหมอต้องมีจิตใจดี ไม่ว่าใครก็ช่วยทั้งนั้น แถมข้ายังไม่เป็นอะไรมาก แรงเยอะจัง เจ็บมาก ปกติเจ้าอยู่ในวัง เจ้าดูแลท่านป๋อเยี่ยแบบนี้เหรอ เปล่า เขาไม่ต้องให้ข้ามาดูแลหรอก งั้น ท่าทางของเจ้าก็ยังถือว่าใช้ได้ ถ้าพวกนี้ง่ายจะตาย ดูครั้งเดียวก็ทำเป็น ฮ่า จริงๆแล้วชาติที่แล้วข้าเคยรับใช้ซื่อกงเซิงอี้ ทารอบเดียวก็พอ ฟังจากที่เจ้าบอก หรือว่าเจ้ากับท่านป๋อเยี่ยไม่สนิทกัน จริงๆแล้วเขาจิตใจดีแต่ภายนอกเย็นชาไปหน่อย นี่เจ้ากำลังพูดแทนเขาหรือ เขาทำหน้าตาเย็นชาทั้งวัน แต่อาจจะเป็นพวกเย็นทั้งนอกทั้งใน ข้ารู้จักกับท่านป๋อเยี่ยมมาหลายปีละ เขาเป็นคนอ่อนโยนจริงๆ ตอนยังเด็กๆ พวกเรายังนึกเลยเขากับต้องแต่งกัน ชีวิตเป็นสิ่งลึกลับ สุดท้ายพวกเจ้าก็แต่งกัน ข้าหวังแค่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ป๋อเยี่ยแต่งกับใคร อุ๊บ อย่าพูดถึงเลย เรื่องมันผ่านไปแล้ว ท่านหญิงหมอมาแล้ว บาดแผลเขาเป็นยังไงบ้าง บาดแผลคุณชายหนาหลานได้รับส่งผลกระทบกับอวัยวะภายใน แต่หากพักผ่อนดีๆคงไม่มีปัญหาอะไร เมื่อกี้บอกแล้วข้าไม่เป็นไร เจ้าวางใจได้หรือยัง หมอตอบสายตาของหนาหลานชัดๆอวัยวะภายในเจ็บหนักแท้ๆ ทำไมถึงพูดง่ายๆแบบนี้
ตอนที่ 58
มีอะไร เปล่า ข้าเห็นไหล่เจ้าเปื้อนฝุ่นเลยปัดให้ นี่มันก็ดึกแล้ว เจ้าเป็นหญิง รีบกลับไปซะเถอะ อย่าให้คนอื่นเป็นห่วงเลย ได้ งั้นเราไปก่อน จะได้ส่งหมอพอดี เจ้าพักผ่อนมากๆ พรุ่งนี้ข้าจะมาเยี่ยม ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไร เจ้าช่วยข้าวันนี้ ถือเป็นบุญคุณ ถือว่าข้ามาตอบแทนละกัน <coughs> ที่ข้าไว้เมื่อกี้ แสดงว่าข้าเดาไม่ผิดนาหลานไม่อยากให้ข้ากังวลเลยให้หมอโกหกข้า จริงๆแล้วอวัยวะภายในเขาเจ็บหนัก คงมีผลทับซ้อน ยากที่จะรักษาหายขาด หากไม่ใช่เพราะช่วยข้า เขาคงไม่มาเป็นแบบนี้ วันนี้ไปไหนมา ไปเดินเล่น เดินเล่นจนป่านนี้ ไม่มีอะไร มีเรื่องนิดหน่อย เลยกลับมาช้า เรื่องอะไร ไม่สำคัญหรอก ทำไมเขาถึงซักไซ้จัง หรอ เจ้า แล้วนี่มันอะไร ไม่นึกเลยว่าสายตาจะดีขนาดนี้ วันนี้มีม้าตื่น มีคนได้รับบาดเจ็บ คราบเลือดเป็นของคนนั้น ถ้าเจ้ามีเรื่องเกี่ยวพันกับคนอื่น นี่กำลังขู่ข้า แต่ทำไมเขาพูดแบบนี้ หรือว่าเขารู้อะไรมา ไม่มีทาง เรื่องวันนี้มันเป็นอุบัติเหตุ หากคนของเขาตามข้ามาก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ช่วยข้า อีกอย่างข้าไม่คิดว่าเขาจะว่างมาดูข้าตลอด ข้าคงคิดมากไป ท่านมองข้าดีเกินไปแล้ว ใครๆก็รู้ว่าข้าทั้งไม่สวยทั้งไม่สละ ขอแค่มีสมองเสียหน่อย ก็คงไม่อยากได้ข้าหรอก ข้าพูดครั้งเดียวเท่านั้น เจ้าจำไว้ให้ดี เรื่องในวันนี้ ข้าจะไม่สนใจ เจ้าเก็บสิ่งนี้ไว้ ตาทหาร ทำไมให้ข้า